ใครไปเที่ยวจีนแล้วเป็นสายกินต้อง save คลิปนี้มึงเลยจะแนะนำกินยังไงคุ้มค่ากินยังไงให้ประหยัดกินยังไงให้อร่อยกินอะไรให้คุ้มค่าที่สุดในเซี่ยงไฮ้นะต้องคลิปนี้เลยครับพี่หมีก็ไปเดินทางไปที่จีนสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยแต่แบบต้องงงว่าทำไม ไม่รู้จักร้านนี้แล้วไม่ไปร้านนี้ก็คือไม่อยากให้พลาดคนไทยไม่อยากให้พลาดร้านนี้คือดองจิงนะเป็นดองจิงเป็นอยู่ในหนานจิงโรดเป็นที่แบบโอ้โหเป็น Buffet นะครับส่วนใครที่ชอบกินไปตามรีวิวเนี่ยสมมติก็ต้องไปกินหมาล่านะหมาล่านี่ไม้หนึ่งสองไม้สามไม้เจ็ดไม้เนี่ยคือปลอไปแล้วเกือบร้อยหยวนนะสองคนอ่ะสี่ไม้ดีกว่าร้อยหยวนคือแพงมากแต่ดองจิ้งนี่คือร้อยสามสิบเก้าหยวนเต็มที่ร้อยสี่สิบหยวนคุณได้กินทุกอย่างมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของหวานหมาล่าเครื่องย่างต้มตึ้งผักเผือกผลไม้ขนมหวานน้ำผลไม้โอ้นี่คือพูดไม่หมดในคลิปแต่จะให้ดูเรื่อยๆนะอยากให้คนดูให้จบแล้วก็ save คลิปนี้ไปเลยครับโอ้โหคุ้มมากเมื่อพี่หมีไปกินเนี่ยมาล่าไปกินขนมกินแล้วหมดแล้วคนหนึ่งสองร้อยเอาคนตกคนละสองร้อยหยวนแต่ทีนี้คุณจะได้กินทุกอย่าง แบบอิ่มๆจุกๆแล้วแอลกอฮอล์นี่ที่แรกเนี่ยเจอแค่อ่าไฮเนเก้นถือว่าหรูแล้วเบียร์ท้องถิ่นถือว่าหรูนี่เจอโฮกาเด้นโฮกาเด้นคือ โอ้พี่หมีซัดไปเลยสามนะครับตอนแรกก็คือเห็นแค่ไม่เห็นกันมันอยู่อีกตู้หนึ่งตู้แรกเนี่ยจะแบบอ่าหลอกว่าเออนี่มันมีแค่นี้แต่จริงเดินไปสุดเลยแบบไกลๆเลยแบบอยากให้คนขี้เกียจนี่แบบไม่ต้องเดินไงโอ้เก้นโฮกาเด้นเบียร์แบบท้องถิ่นก็ไม่ได้ลองเพราะว่ารู้สึกว่าเอาคุ้มไว้ก่อนนั่นเอง คนที่กินก็คือแบบรอไม่นานสาขาเขาเยอะมากสาขาที่ที่ทั่วโลกของจีนทั่วทั้งจีนเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นสาขานี้ที่คือเยอะมากแล้วก็ระหว่างรอเนี่ยมีการตัดกำลังด้วยพี่หมีก็มองว่าเอ้ยนี่คือ คือการบริการที่ดีไม่หรอกตัดกำลังก็ตอนแรกก็มีน้ำอ่ะมีน้ำเสร็จมีไอติมโอ้โหคือตัดกำลังนะใครหลงเชื่อนี่เราลงพลาดอย่าไปกินนะต้องไปกินข้างในแบบกินอืมถ้ารู้ว่ามีแอลกอฮอล์นี่จะไม่กินน้ำเลย <laughs> แล้วคือเนื้อวิ่งต้มคืออร่อยมากเตาดีมีแบบวัฒนกรรมแบบดูดควันโอ้สวยงาม เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงจะไม่ได้ละเออคือว่าชั่วโมงนึงก็คือก็เต็มที่แล้วล่ะเออแล้วก็รอคิวไม่นานแต่แนะนำที่ใครอยากกินที่แบบไม่นานมากคือเราไปอยากไปช่วงที่เวลาที่เลิกงานเลิกงานเขาจะห้าโมงหกโมงเราไปก่อนนั้นเราก็จะได้คิวที่ไม่ต้องรอนานสมมติคนที่แบบรีวิวโอ้ไปนานโอ้โหคุณไปคุณเที่ยวซะเจิมแล้วคุณไปสองทุ่มคนก็เลิกงานเขาก็ไปอัดที่ร้านนี้ดิคุณต้องไปก่อนดิคุณไปเที่ยวคุณจะไปพร้อมคนทำงานที่จีนทำไมอ่ะมุ่งคนมันเยอะอ่ะ โอ้ร้อยสามสิบร้อยสามสิบเก้าหยวนแบบคุ้มมากครับแนะนำให้เป็นร้านนี้เลยไม่ต้องไปหรอกครับไปตามรีวิวไอ้ที่เหมือนอารมณ์แบบเราไปเที่ยวตามแบบภูเก็ตหรือเรื่องเชียงใหม่ที่มันอยู่หน้า street เอาเนี่ยเขาจะขายราคานักท่องเที่ยวคือมันแพงมากจริงๆเอาไม้ละสิบหยวนนี่ก็แพงนะบางทีขายไม้ละยี่สิบหยวนห้าสิบสามสิบหยวนคือไม้มันก็เนื้อแบบบางๆเล็กๆโอ้โหกะเอารวยเลยแต่เราเนี่ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปเชื่อตามรีวิวมากต้องไปกินมาล่าแบบไม้ใหญ่ๆไม่ต้อง <laughs> ไปร้านนี้มึงเดินมาเดี๋ยวพี่หมีจะปักหมุดตึกแล้วก็ชื่อร้านดองจิ้งนะถือว่าคุ้มมากมาใครสนใจหรือว่าใครตามรับรองว่า อร่อยแล้วก็คุ้มค่าใครไปกินแล้วก็มาเม้นบอกด้วยกันเนาะเออไทยได้เจอความคุ้มค่านะเที่ยวคือกินแค่มื้อเดียวเดินเที่ยวทั้งเซี่ยงไฮ้ได้เลยเหมือนว่าคุณจะไปเดอะบันคุณก็ไปกินร้านนี้ก่อนคุณกลับมาจากที่เซี่ยงไฮ้คุณก็มาลงสถานีกินก่อนรับรองอือแต่ไม่รู้มันจะปิดประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะแต่โอเคแหละถ้าคุณไปเที่ยวที่มันไม่ได้แบบเออนี่นี่แลนด์เนี่ยมันก็มากินเนี่ย มื้อเดียวพอกูได้กินทุกอย่างเลือกเอาเลยไม่ต้องแบบไปสั่งร้านอาหารบางทีกินแล้วก็คันปากกินแล้วเหมือนที่คลิปที่แล้วแบบกินมันปูอะไรไม่ต้องเสี่ยวหลงเปาคือที่นี่ย่างหมาเม็ดกับปูหดเป็ดกึ้ง <laughs> มีหมดโอเควันนี้พี่หมีก็แนะนำร้านนี้แนะนำไปได้นะทุกคนถ้าเราเจอความคุ้มค่าใครสายดื่มนี้คุณคุณไม่ต้องไปซื้อนั่งเบียร์กินที่เดอะบันไม่กินริมน้ำหรอกคุณมานั่งนี้กับเพื่อนรับรองคุณแป๊บเดียวกับเพื่อนโอ้โหล่อไปคนละห้าห้าขวดก็ยังคุ้มคนละสิบขวดก็ยังคุ้มโอเคพี่ลาไปก่อนครับไอ้จริงๆมันอยากจะพูดมากกว่านี้มันอยากทำคลิปยาวเดี๋ยวคนมันจะดูไม่ดูไงเออบ๊ายบาย